โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom style นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าตอนที่เราลดไขมันแล้วเนี่ยแล้วเราลดไม่ลงนะครับผมเราจะทำยังไงดีนะครับผมโอเคก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลดไขมันหรือลดน้ำหนักกันก่อนนะครับผมซึ่งหลักๆคนเราที่จะต้องลดนั่นคือเราต้องเน้นไปที่การลดน้ำหนักของไขมันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเวลาเราอ้วนแล้วเนี่ยหรือมีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยส่วนมากสิ่งเหล่านั้นมันคือไขมันนะผมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเจาะจงในการลดไขมันนั่นเองเราจะพยายามไม่ลดส่วนอื่นๆออกโดยเฉพาะกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับผมแล้วเราทำยังไงในการลดน้ำหนักของไขมันลงให้ได้มากที่สุดนั่นเองอย่างแรกเลยนะผมนั่นสิ่งสำคัญเลยนั่นคือการฝึก weight training นั่นเองนะครับผม weight training เนี่ยเป็นการฝึกประเภทแรงต้านซึ่งเราก็ควรที่จะฝึกให้ครบทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ฝึกให้อย่างเข้มข้นนะผมถ้าเกิดเราฝึก weight ได้อย่างมีคุณภาพนะผมเราสามารถที่จะรักษากล้ามเนื้อหรือสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นหมายว่าในขณะที่ลดไขมันอยู่กล้ามเนื้อเรายังคงอยู่หรือสร้างขึ้นไปได้น้ำหนักที่ลดโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไขมันและก็น้ำในร่างกายมันก็ทำให้การลดไขมันนั้นมีประสิทธิภาพนั่นเองนะผมเพราะฉะนั้น weight training จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการที่เราจะฝึกในตอนที่เราลดไขมันนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนต่อไปนั่นคือเรื่องของการควบคุมอาหารนั่นเองการที่เราจะลดไขมันเราจะไม่ได้ต้อง กินให้ได้น้อยกว่าพลังงานที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันหรือว่าให้น้อยกว่าค่า TDEE นั่นเองนะ TDEE คือค่าพลังงานที่เราใช้ในแต่ละหนึ่งวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเดินการทำกิจกรรมต่างๆใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับผมมันจะมีค่า TDEE อยู่ของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับผมคนที่น้ำหนักตัวเยอะหน่อยก็จะมีค่า TDEE สูงหน่อยคนที่น้ำหนักน้อยหน่อยก็ค่า TDEE จะต่ำหน่อยเพศชายก็จะมีแนวโน้มที่จะมีค่า TDEE สูงกว่าเพศหญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อายุถ้าเกิดเราอายุยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆค่า TDEE นี้ก็จะค่อยๆลดลงเช่นกันนั่นเองนะครับผมโอเคเรามีค่า TDEE แล้วค่าหนึ่งนะผมของแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นการลดไขมันเราจะเป็นที่ต้องกินให้ต่ำกว่าค่า TDEE นั่นเองนะครับผมกินให้ต่ำอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่นะครับผมไม่ต้องเยอะมากกว่านั้นนะครับผมถ้าเกิดเราตัดแคลอรี่มากกว่านั้นนะครับผมเราไม่สามารถที่จะลดไขมันได้เพียวๆอย่างแน่นอนนะครับผมมันจะมีโอกาสที่จะสลายหรือว่าสูญเสียกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับผมอ่าแม้ว่าสิ่งสำคัญที่ผมบอกคือเราจำเป็นที่ต้องรักษามวลกล้ามให้ได้และลดเฉพาะไขมันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราควรที่จะกินให้ต่ำกว่าค่า TDEE แต่ไม่น้อยจนเกินไปนั่นเองนะครับผมให้ต่ำกว่าค่า TDEE ประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยแคลอรี่ก็พอและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยคือจะไม่กินให้ต่ำกว่าค่า BMR ด้วยนะครับผม BMR คือค่าพลังงานพื้นฐานที่ร่างกายใช้ชีวิตในการอยู่รอดนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจะกินให้มากกว่าค่า BMR ไว้ด้วยนะครับอย่าต่ำกว่า BMR ถ้าเกิดเราต่ำกว่า BMR ปุ๊บร่างกายก็จะกักเก็บไขมันเอาไว้ไม่ค่อยอยากจะปล่อยไขมันเอาไว้เพราะมันอยู่เข้าสู่ในโหมด survival หรือว่าโหมดที่ใกล้ๆกับภาวะใกล้ตายหรือว่าภาวะที่ต้องการเอาตัวรอดมันจะกักเก็บไขมันเอาไว้และมันจะไป ใช้ในส่วนของกล้ามเนื้อแทนนะครับผมเพราะฉะนั้นกินให้ต่ำกว่าค่า ที ดี แต่มากกว่าค่า BMR เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องไปคำนวณเอานะว่าแต่ละคนเท่าไหร่ผมก็แนะนำให้เข้าไปในเว็บไซต์ ที ดี อี Calculator นะครับผมผมจะใช้เว็บนี้ตลอดนะครับผมในการคำนวณนะครับผมเนี่ยจริงๆเราทำแค่สองสิ่งนี้ weight training และคุมอาหารให้ต่ำกว่าค่า ที ดี อี แต่มากกว่า BMR เราก็สามารถที่จะลดไขมันได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราทำควบคู่กับการทำ cardio เข้าไปด้วยนะครับผม cardio ประเภทโซนสองโซนสี่โซนห้าได้หมดนะครับผมทำได้ทุกๆโซนการ cardio เนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นแถมยังใช้แคลอรี่ต่อวันได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับผมก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะการ cardio ในโซนสองนะเช่นการเดินชันนะครับผมเดินเรื่อยๆนะผม heart rate ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum heart rate นะซึ่งมันจะเป็นโซนที่สามารถที่จะใช้ไขมันได้ดีที่สุดนั่นเองนะผมแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นนะผมถ้าเกิดเรามีเวลาน้อยเราสามารถที่จะขยับฝึกในโซนที่สูงกว่าได้โซนสี่โซนห้าโซน สามจุดห้า ก็ได้นะครับผมโซนเหล่านี้ก็จะใช้พลังงานสูงในระยะเวลาอันสั้นนะครับผมจริงๆสามารถที่จะ cardio ได้ทุกๆรูปแบบนะครับผมสามารถที่จะช่วยเราลดไขมันได้นั่นเองนะครับผมแต่พวกโซนสองมันทำค่อนข้างง่ายนั่นเองเป็นการแค่เดินเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละวันนะครับผมผมก็แนะนำง่ายๆเลยอย่างเช่นเราจะเดินชันก็เดินชันให้อยู่ในโซนสองให้เริ่มต้นโดยการเดินประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะครับผมหลังจากนั้นเราค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้นไปด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยเนี่ยค่อยๆเพิ่มนะครับผมแต่อย่าเพิ่งรีบเพิ่มนะครับผมเมื่อเรารู้สึกว่าเราลดน้ำหนักได้ช้าลงแล้วเราค่อยๆเพิ่มระยะเวลาการ cardio เข้าไปนะครับผมอาจจะทำหลังเล่น weight หรือก่อนเล่น weight อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดเราทำทั้งหมดในสามอย่างนี้นะผมเราก็สามารถที่จะลดไขมันลงได้อย่างต่อเนื่องทีนี้มันก็จะมาถึงจุดๆหนึ่งครับผมที่หลายคนอาจจะพบเจอนั่นคือลดลงมาแล้วนะเคยหนักเป็นร้อยกิโลนะผมแล้วก็ลดลงมาแล้วเหลือประมาณแปดสิบกิโลนะผมในเวลาประมาณสักห้าเดือนแล้วก็พอถึงตรงนี้มันไม่ลงต่อแล้วเราทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่มันไม่ลงต่อแล้วเรา cardio เพิ่มเข้าไปอีกมันก็ไม่ลงบางครั้งน้ำหนักเด้งขึ้นมาอีกนะผมมันเกิดจากอะไรนะผมโอเคการลดไขมันนะผมผมจะแนะนำเลยว่าให้เราเนี่ยทำไม่เกินสามเดือนนะผมจริงๆลดไขมันเนี่ยผมแนะนำให้ลดอยู่ที่ประมาณสักสามเดือนนะครับผมอาจจะบวกลบได้สักหนึ่งหรือสองเดือนเอาเป็นว่าไม่ควรเกินห้าเดือนนะผมเต็มที่แล้วห้าเดือนนี่คือเต็มที่แล้วพอแล้วครับผมจริงๆ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยก็โอเคแล้วนะผมหลังจากนั้นถ้าเกิดเราทำต่อเนี่ยมันจะมีแนวโน้มว่าเราเนี่ยจะลดต่อไปไม่ได้มันจะตันนั่นเองนะผมซึ่งเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่ diet มาเป็นเวลานานๆนะครับผมมันจะเกิดปัญหานี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ประสบปัญหานี้นะครับผมผมก็จะแนะนำว่าให้เราเนี่ยเริ่มทำการ reverse diet นะครับผมการ reverse diet เนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยย้อน diet กลับไปการ diet ของเราตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่กินต่ำกว่าค่า ที ดี ซึ่งถ้าเกิดเราทำมาหลายๆเดือนเนี่ยเราอาจจะกินต่ำกว่าค่า ที ดี มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมน้ำหนักอาจจะลงมาประมาณนึงแล้วค่า ที ดี มันก็จะต่ำลงมาด้วยนะผมระบบเผาผลาญเรามันจะเริ่มค่อนข้างที่จะช้าและค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแล้วการ reverse diet นั่นคือให้เราค่อยๆกลับกินเข้าไปนะผมแต่เราจะต้องหาค่า ที ดี อี ใหม่นั่นเองนะผมเพราะว่าจากเริ่มต้นเนี่ยเราหนักเป็นหนึ่งร้อยกิโลค่า ที ดี เรามันจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเมื่อเราลดลงมาแล้วเหลือประมาณสักแปดสิบกิโลเนี่ยค่า ที ดี เรามันก็จะค่าหนึ่งนะผมเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆหาค่า ที ดี อี ใหม่ว่าตอนนี้เนี่ย ที ดี เราเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วนะผมณน้ำหนัก ปัจจุบันนี้นะครับผมพอได้ค่า ที ดี ใหม่นะครับผมเราก็จะสังเกตเองเลยว่าที่เรากินอยู่เนี่ยมันน่าจะต่ำกว่าค่า ที ดี ปัจจุบันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเนี่ย reverse diet กลับไปนั่นคือค่อยๆกินจากค่าที่เรากินอยู่ค่อยๆกินไล่ๆกลับไปให้เท่ากับค่า ที ดี ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการ reverse diet เนี่ยผมก็แนะนำให้ค่อยๆกินนะครับผมสมมุติว่า ที ดี เมื่อก่อนอาจจะสักประมาณ สามพันห้าร้อย แคลอรี่ส่วน ที ดี ปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แคลอรี่และปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะกินอยู่แค่ประมาณสัก สองพัน แคลอรี่นะครับผมซึ่งก็ห่างจาก ที ดี ปัจจุบันเนี่ยตั้ง เจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นตอนแรกๆเนี่ยก็ให้ค่อยๆนะครับผมปรับจาก สองพัน ที่เรากินอยู่ค่อยๆปรับเป็น สองพันสองร้อย ค่อยๆปรับไปสักสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับผมต่อไปก็ปรับไปเป็นสัก สองพันห้าร้อย ปรับไปประมาณหนึ่งหรือสองสัปดาห์แล้วก็ค่อยๆกลับไปกินเท่ากับค่า ที ดี อี นะครับผมใช้เวลาประมาณตรงนี้อยู่ที่ประมาณสักสามสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์นะครับผมพอมาถึงเรา reverse diet กลับมาเท่าค่า ที ดี ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถลดไขมันลงได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ดูเลยว่าค่า ที ดี เราเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย แคลอรี่เราก็สามารถที่จะลดแคลอรี่จากเดิมประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่เหมือนเดิมเพื่อจะลดไขมันลงต่อแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วทีนี้ย้อนกลับไปหน่อยนะผมสำหรับคนที่ลดน้ำหนักหรือลดไขมันมาได้ยังไม่นานนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ลดไม่ค่อยลงแล้วอาจจะลดมาหนึ่งเดือนแล้วก็ในเดือนถัดไปเนี่ยมันก็ลดไม่ลงแล้วนะผมมันเกิดจากอะไรโอเคตรงนี้นะครับผมน่าจะเกิดมาจากการที่เรากินนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนที่เราลดไขมันลงมานะครับผมสมมติน้ำหนักเราลงมาด้วยนะครับผม ที ดี อี เรามันก็ตกลงมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบด้วยว่า ที ดี ปัจจุบันนี้กับสิ่งที่เรากินเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนบางครั้งนะครับผมพอน้ำหนักเราลดลงมา ที ดี ลดมาด้วยไอสิ่งที่เรากินอยู่มันเท่าค่า ที ดี อี ปัจจุบันนั่นเองมันเลยไม่ลดลงต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มลดไขมันได้สักเดือนสองเดือนแล้วมันไม่ค่อยลงต่อแล้วให้เพื่อนปรับลดการกินลงมาสักหน่อยหนึ่งนะผมประมาณสักหนึ่งร้อยหรือสองร้อยแคลอรี่จากเดิมก็ได้นะผมหรือสามารถที่จะเพิ่มระยะเวลาของการ cardio เข้ามาก็ได้นะผมสามารถเลือกเลยจะกินให้น้อยลงหรือเพิ่มการ cardio หรือจะทำทั้งสองอย่างด้วยกันเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะผมอ่าถ้าทำแบบนี้นะผมในระหว่างที่เรา diet ใน สามสี่ เดือนเนี่ยมันก็จะค่อยๆลงต่อมาอย่างแน่นอนนะครับผมทีนี้นะผมกลับมาช่วง reverse diet อีกครั้งหนึ่งนะครับผม reverse diet เนี่ยตอนที่เราค่อยๆกินไล่แคลอรี่ขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคือเรื่องของน้ำหนักมันจะดีดขึ้นมานะครับผมซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมเพราะว่าตอนที่เราลดไขมันอยู่นะครับผมระยะเวลาค่อนข้างนานเนี่ยเรามีการลดน้ำหนักของไขมันลงไปและมีการลดในส่วนของไกลโคเจนในกล้ามเนื้อออกไปอีกด้วยนะครับผมเพราะกล้ามเนื้อเราเนี่ยทุกๆมัดนะผมมันจะมีการเก็บพลังงานหรือเก็บไกลโคเจนไกลโคเจนนี่ก็มาจากแป้งที่เรากินนั่นแหละครับมันจะมาเก็บในไกลโคเจนเพื่อที่ให้เราเนี่ยมีแรงในการฝึกนะครับผมแต่ช่วงที่ลดไขมันเนี่ยไกลโคเจนตรงนี้เนี่ยมันจะมีปริมาณที่ค่อนข้างน้อยมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเรากินเติมเข้ามาเราฝึกหมดมันก็หมดนะผมมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมทีนี้พอเราเริ่ม reverse diet นะครับผมเราได้กินปริมาณสูงขึ้นเราก็ต้องกินแป้งเพิ่มขึ้นคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับผมไกลโคเจนมันก็จะกลับเข้าสู่กล้ามเนื้อเรา อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือเก็บมากกว่าเดิมมากกว่าก่อนหน้านี้นะครับผมแบบฟูๆแน่นๆเลยในช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าเราจะมีแรงกลับมาฝึกเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับผมแต่น้ำหนักเราก็อาจจะขึ้นเช่นกันนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยครับปล่อยให้มันขึ้นไปเลยนะครับผมถ้าเรายังคงกินอยู่ในค่า ที ดี ที่เราวางเอาไว้นั่นเองนะผมไม่ได้กินแบบโอเวอร์กว่าค่า ที ดี ที่เราตั้งไว้นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมมันขึ้นมันขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็นิ่งนะครับผมหลังจากนั้นพอมันนิ่งเรากินเท่าค่า ที ทั้งหมดแล้วเราก็ค่อยๆตัดแคลอรี่ลงไป สองร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อลดลงต่อนะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมลดลงไปประมาณ สาม เดือน สี่ เดือน หรือว่าถึงเป้าหมายเราในระยะเวลาที่ใกล้กว่า สามถึงสี่ เดือนนี้ก็แล้วแต่นะครับผมพอไปถึงอีกรอบนึงมันอาจจะตันอีกเพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมทำการ reverse diet อีกเหมือนเดิมนะครับผมหรือถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่กำลังลดในช่วงเดือนแรกๆแต่มันไม่ค่อยลงก็ทำเหมือนเดิมก็คือค่อยลดแคลอรี่ที่กินลงหรือเพิ่มการ cardio เข้ามานั่นเองนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่เรา reverse diet เนี่ยเราอาจจะพักการ cardio ไปเลยก็ได้นะผมหรือลดการ cardio ลงเลยก็ได้นะผมจากที่เราเคย cardio แบบเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นไปถึงประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย นาทีนะครับผมช่วง reverse diet เนี่ยก็อาจจะลดการ cardio ลงเหลือแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือว่าอาจจะเหลือ หนึ่งร้อย หรืออาจจะไม่ cardio เลยก็ได้นะผมแต่ผมก็แนะนำว่ายัง cardio อยู่แต่ว่าไม่ต้องเข้มข้นมากไม่ต้องเยอะมากสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีแบบพื้นๆก็พอนะครับผมแล้วพอเราเริ่มลดไขมันหรือว่า cut อีกรอบนึงเนี่ยเราก็ค่อยๆลดสารอาหารแล้วก็ cardio หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเท่าเดิมก็ได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม cardio เข้ามาในช่วงท้ายๆอีกนั่นเองนะครับผมไม่ต้องรีบนะผมค่อยๆทำซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแล้วนะผมที่เราต้องทำเป็น cycle แบบนี้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะลดไขมันแบบรวดเดียวฟลืดลงไปได้นะครับผมแบบว่าไม่มีการพักเบรกเลยนะครับผมหลายคนอาจจะเกิดขึ้นได้นะผมแต่ส่วนมากมันไม่ค่อยได้นะครับผมทุกๆคนมักจะเกิดแบบนี้นะผมตัวผมเองก็จะมีการลดอยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดลดยาวๆเนี่ยร่างกายมันค่อนข้างล้ามากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะสูญเสียกล้ามเนื้อได้เยอะมากๆอีกเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยอยากที่จะสูญเสียกล้ามเนื้อสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ทำเป็นแค่รอบประมาณ สามถึงสี่ เดือนเต็มที่ก็ ห้า เดือนนะครับผมไม่เกินนี้แล้วก็ reverse diet แบบที่อธิบายไปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการลดไขมันนะผมทำไมถึงลดไขมันไม่ลงเมื่อเราลดน้ำหนักหรือลดไขมันมานานๆนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ครับช่องของเราก็มี YouTube Membership แล้วนะครับผมก็เป็นคอร์ส Training Style นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใน YouTube Membership นะครับผมก็จะมีการฝึกตั้งแต่ออกกำลังกายที่บ้านนะครับผมค่อยๆไล่เลเวลไปเรื่อยๆแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองขึ้นไปนะครับผมจนถึงในระดับการฝึกในยิมเลยนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำคลิปเข้ามาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับผมใน YouTube Membership Training Style นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย